เนี่ยไอเทมที่หลายๆคนน่าจะชอบเห็นไหมไปขากุดฟรีนะ
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนมือว่างไหม ถ้ามือว่างก็กดไลค์ให้หน่อยสิตาเอง แต่ถ้าอยากมีคนข้างๆ ก็ไปหาเอาสิวะ 555 บวก
10 เครื่องแต่งกายสุดแปลกนะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่ามันมีเครื่องแต่งกายอะไรกันบ้างนะท่านผู้ชมส่วนมากจะเป็นใส่รหัสนะ มามันจะเห็นใครแบบคนไทยวะเขาจะถือโซฟามาใส่ผมท่านผู้ชมเชื่อไหมคนเนี้ยนี่ผู้หญิงคนนี้เขาจะถือโซฟามาใส่ผมนั่นไงไม่ต้องคนนั้นหรอกคนนี้แหละ <laughs> ไม่ได้หรอกวาร์ปนี้มาชิ้นแรกจะเป็นแขนที่เป็นโซ่นะท่านผู้ชมผมไม่รู้ว่ามันตัวอะไรในการ์ตูนผมลืมละคือผมที่อวตารดิเตอร์ใช้ตามผมเลย 11725786 489นี่ไงนี่แขนเราก็จะเป็นโซ่แบบนี้ <laughs> เลื่อยมันเลื่อยตัดท่านผู้ชมมันเลื่อยตัด ไหนอะสองคนแกไปไหนอะฉันจะหั่นแกเป็นชิ้นๆไหนวะสวัสดี ไหนว่าคนที่ตามฉันเมื่อกี้วะโอ้ยแกไปไหนแล้วอ่ะนี่ไง เฮ้ยเฮ้ย แกแกล้งเราเหรอฮัลโหล ทำไมแกไม่พูดด้วยวะ <laughs> ฮัลโหล อะไรตัวปลอม ตัวไหน เราตัวนี้ เอ้าไหนตัวปลอมอะตัวปลอมเราตัวนี้เราไม่ใช่ตัวปลอมเราเป็นตัวนี้ <laughs> แล้วก็ไม่คุยด้วยมาดูชิ้นต่อไปกันเลยท่านผู้ชมชิ้นต่อไปจะเป็นอันนี้นะเว้ยจะเป็นเหมือนเป็นลูกโลกเป็นบ้าน Roblox แบบเวอร์ชันคลาสสิกนะท่านผู้ชม เราจะมาใส่เลขกันเลย 16538289205นี่เห็นไหมก็จะเป็นลูกโลก Roblox เนี่ยลูกโลก Roblox บ้านคลาสสิกดูดีดูดีมองในทั่วสารทิศเลยนะเห็นไหมเป็นบ้านแบบเป็นเวอร์ชัน Roblox คลาสสิกนะท่านผู้ชมนี่โคตรเท่เลยอ่ะโคตรแปลกเลยอ่ะ ผู้หญิงคนนั้นเขาหายไปไหนแล้ววะทำไมคนเต็มกลางเมืองเลยวะท่านผู้ชมแต่ไม่ค่อยเจอคนไทยนะสวัสดีลูกโลกเรามีลูกโลกนะแกจะกระโดดอะไรวะนั่นเฮ้ยถ้ากระโดดขนาดนี้น่าจะปวดขาขาลากแล้วมั้งเฮ้ยโลกเราเท่ไหมเนี่ยตีหน้าให้แกเลย <laughs> กระโดดอะไร แกก็กระโดดไม่หยุดส่วนด้านนี้จะต่อยมวยเลย <laughs> ไม่อะไรวะ มาดูชิ้นต่อไปกันเลยท่านผู้ชมชิ้นต่อไปจะเป็นแบบ UFO จะดูดเรานะท่านผู้ชมเหมือนเป็นเครื่องแต่งกาย UFO ดูดเราอะจะเป็น 15423327893นี่เห็นไหม UFO ดูดเราแล้ว UFO จะเอาเราไปแล้วดูดีดูดีแก ดูดี UFO จะเอาเราไปแล้ว ใครชอบก็ลองมาแต่งดูกันได้ UFO จะเอาเราไปแล้วแก นี่มันอะไรกันฮัลโหล เอ้าเดินหนีไปนู่นนะ เอ้าเดินไปน้ำพลุแล้ว UFO เอาเราไปแล้วมาเซิร์ฟนี้มีคนไทยไปวะสวัสดีคนไทยใจเกเร ตัวจริงไหม เราพี่ต้นเองเชื่อปะวะ ตัวจริงหรือเปล่าก็บอกว่าพี่ต้นไงพี่ต้นเอง <laughs> เดี๋ยวจะไปดูชิ้นต่อมากันเลยนะท่านผู้ชมนะชิ้นต่อมาก็จะเป็นแบบปลาติดหลังนะเว้ย <laughs> เป็นปลาติดหลังนะเดี๋ยวเราจะมาใส่กันเลย จะเป็น 110022232534371นะท่านผู้ชมนี่ก็จะเป็นปลาแบบนี้ทำไมแกต้องมาชอบยืนบังหน้าฉันเนี่ย บังทำไมอ่ะ <laughs> พี่ต้นตัวจริงหรือเปล่าก็บอกว่าตัวจริงแล้วแล้วผมก็จะเป็นการปั่นนะ <laughs> ตัวไหน <laughs> บอกไปสองรอบแล้วไม่เชื่อยังมาถามย้ำอีก เราแหละพี่ต้น เราพี่ต้นจริงต้นข้าว <laughs> กินปลาไหมปลาเราตัวใหญ่นะปลาอ้าปากเลยโอ้ปลาอ้าปากเป็นไงเอ้าแล้วเขาก็ไม่เชื่อผมละก็วิ่งหนีเหมือนเดิม <laughs> ไปไหนเราก็เป็นตัวปลอมรอเนี่ยแล้วด้านนี้มาตั้งโคมไฟอะไรวะเนี่ยเฮ้ยโคตรเท่เลยโอ้ไม่เชื่อผมเหรอท่านผู้ชมใช่สิฉันมันเป็นตัวปลอมในสายตาพวกแก อะไรวะงานเลี้ยงไหลอาโอ้ไม่งานเลี้ยงรอเนี่ย กินปลาไหม เรามาขายปลา เอางานเลี้ยงหายไปไหนเพื่อนน้องอยู่นี่ตามมาอยู่ไหนอยู่ไหนอะไร คนดัง เราไม่ใช่ลำโพง รู้จักคนดังโฟกัสมาแล้วเราชื่อโฟกัสเราชื่อปากะโฮ <laughs> ปลาอะไรไม่รู้อยู่ข้างหลังผม <laughs> คนดังเหรอ ไม่รู้ เดี๋ยวชิ้นต่อไปเราจะมาดูเป็นพลังเวทมนต์นะท่านผู้ชมเดี๋ยวฉันต้องมาแต่งก่อนที่เด็กพวกนี้จะมาบังกล้องฉันอีกแล้วฉันจะแต่งตัวแป๊บหนึ่งใจเย็นๆดีฉันขอแต่งตัวแป๊บหนึ่งวิ่งตามฉันเหลือเกินนี่ฉันวาร์ปมานี่แหละเป็น123 122 799 70เป็นพลังเวทมนต์นะท่านผู้ชมนี่เห็นไหมเดี๋ยวฉันจะวาร์ปไปหาพวกแกถ่ายคลิปปะเนี่ยอะไรวะถ่ายละครคือ พิมพ์หาแฟนหล่อๆ <laughs> หาแต่แฟนใช่ไหมเป็นไงพลังเวทมนต์ฉันดูดีดูดี ดูดีเอดูดีพลังเวทมนต์ถ้าพิมพ์คำว่าวูฟจะเป็นยังไงวะ W O W O L F นี่เป็นไงล่ะโอ้ my god ดูดีพลังฉันพลังเวียนหัวเลย <laughs> พลังที่โคตรจะเวียนจะหัว อะไรเอเดดีวูฟเขาพิมพ์นี่เขาพิมพ์ขิงผมมาดูดีดูดี รถใครเนี่ยขี่ได้ปะขับมัว <laughs> พลังเวทมนต์ไม่แล้วน้องพิมพ์หาแฟนโลโล เหลือไปไหนหมดวะ บ้านหลังที่13รับตอกอไหนวะบ้านที่13พลังแห่งเวทมนต์จงสถิตมาที่ข้ามาดูชิ้นต่อไปกันเลยจะเป็นมือใหญ่นะท่านผู้ชมนะ12725518393นี่ <laughs> ตบตีพลังแห่งการตบตีไหนมาบ้านที่13เรามาแล้วคนนี้หรือไม่ที่ไปตั้งป้าย ดูมือฉันสิ <laughs> จะตบหน้าแก ไม่ใช่แล้วล้อเล่นถ้าเราเต้นมือมันจะไปตามเราปะวะถ้าเต้นมือก็ไปตามเรา <laughs> ตัวจริงใหม่นี้ เราพี่ต้นเองมือบวมขอยาทาหน่อยมือบวมอะไรพิมพ์ไปหมดพิมพ์ไปมั่วหมดแล้วต้นไม้หรอไม่รู้ อะไรพี่ต้นเก๊ใช่ไหม เราต้นเองไงจำไม่ได้หรอ อะไรที่รักจะไปไหนคนจีบกันอีกแล้วนะ เอ้ยเขาจีบกันอยู่ไหนวะคุณมาเป็นเอฟนอะไรวะ เฮ้ยอะไรเนี่ยแฟนกันล่อเนี่ยแฟนกันล่อเนี่ยดูมือฉันโคตรน่ากลัวเลย <laughs> นี่ก็แต่งรถอยู่วะท่านผู้ชมก็แต่งรถโชว์สาวอยู่วะ เดี๋ยวจะมาดูเครื่องแต่งกายต่อไปนะท่านผู้ชมจะเป็นแบบตัวละครนูบกับหัวนะเว้ยเป็นแบบเครื่องแต่งกายกับหัวท่านผู้ชมอันนี้แบบเนียนมากเลยเขาจะไม่รู้ว่าเป็นใครเลย 106596990206151นี่เราเอาทรงผมออกนะท่านผู้ชมนี่เห็นไหมมันจะเป็นนูบกับหัวเนี่ยถ้าเองเป็นตัวจริงผู้ติดตามมีกี่คน ไม่รู้ เราหัวกลับ กลับไปเดินปกติไม่ได้เวียนครับผมบอกไม่รู้มันเขาจะขี่รถหนีจากบ้านลับต่อกลายเป็นแฟนอันดา <laughs> การหาแฟนอย่างรวดเร็วนี่มันง่ายดายจังคุณชื่ออะไร เราชื่อต้นไง เพนเค้กเอาเขาไม่ได้ถามผมด้วยมั้ยคือมันคนละคนแล้วประเด็นคือมันก็กลับหัวแบบนี้ด้วยนะ <laughs> ตึงกายบ้าเลยวะเนี่ย ไม่อยู่ เธอต้องพิมพ์ว่าแฟนภูมีแฟนกันเลยล่ะ คนนี้ก็กำลังอ่านไปแกจะไปบ้านที่13ใช่ไหมเดี๋ยวฉันจะกลับไปเป็นพี่ต้นเหมือนเดิมแล้วต่อมาท่านผู้ชมจะเป็นแบบแมวเต้นไปเป็นกรอบสี่เหลี่ยมเป็นเหมือนแบบเป็น รอดูคือ121626981329735 จะเป็นแมวเต้นแบบนี้ <laughs> นี่มันอะไรกันเต้นให้พวกแกดูมันดูหลอนๆอย่างท่านผู้ชมถ้ามันตั้งอยู่เฉย <laughs> อะไรไม่รู้แต่ละชิ้นเต้นให้แกดูไหม <laughs> ดูดิ อะไรเธอพิมพ์ว่าแฟนอะไรวะได้ไหม คุยกันอยู่ไหนว่าคนมีความรักเนี่ยฮะ เราไม่ได้มาแอบดูคนจีบกันนานเลยเว้ย เครื่องแต่งกายเราเทไหมหาเพื่อน เฮ้ยคนนี้เขาหาเพื่อน เราก็หาเพื่อน เป็นเพื่อนกับเราไหม เรามีแมวเต้นเป็นของตัวเองนะ แต่สักพักฉันจะกลายเป็นพี่ต้นละอ่ะฉันเปลี่ยนร่างละ <laughs> ชิ้นต่อมานะท่านผู้ชมจะเป็นอันนี้เว้ยเป็นส้วมยักษ์นะ Skibidi Dom Dom เฉียดเฉียด125595977829546นี่ ส้วมยักษ์ส้วมยักษ์มาหาแฟนอันดาเหมือนเดิมนี่หว่า โอ้ไม่แพนเค้ก คนมีความรักว่าเธอสัญญากับเราไหมว่าจะเป็นแฟนเรา โอ้ไม่คนมีความรักว่าส่วนเราไม่มีความรักเราก็อยู่ในส้วมละสิ <laughs> เราไม่มีความรักเราก็อยู่กันในส้วมนี่แหละ ขี่คอกันไปไหนแล้วนี่มันอะไรกันคนมีความรักแล้วบ้านนี้ทำไมโดนบังเกอร์เต็มเลยวะมันเดินหนีไปนู่นแล้วคนนี้หาเพื่อนเขายังอยู่นี่วะกลายเป็นร่างฉันปกติเอาออกไปแล้วท่านผู้ชมชิ้นสุดท้ายนะด้วยท่านผู้ชมจะเป็น ขากุดนะท่านผู้ชมซึ่งจะเป็นขาเดียวนะเดี๋ยวเราจะมาเตะเล็กกันเลย7910271451580 2นี่ก็จะเป็นแบบเนี่ย item ที่หลายๆคนน่าจะชอบเห็นไหมเป็นขากุดฟรีนะหรือว่าเป็นเครื่องแต่งกายที่แปลกแล้วกันเพราะว่าผมไม่เคยได้แต่งอะไรแบบนี้โอเคกันไปกินเบอร์เกอร์กันนะอะไรวะคนมีความรักว่ะกำลังมีความรักว่ะท่านผู้ชมว่ะมาแล้วฉันกลายมาเป็นปกติแล้วท่านผู้ชมนี่ก็ขอจบคลิปนี้ถ้าใครชอบก็ฝากแล้วก็แชร์ subscribe ผมด้วยนะครับผมโอเคไปแล้วก็ผมไปถ้าใครชอบอะไรก็ลองมาแต่งดูกันได้ถ้าใครมีความคิดเห็นยังไงก็อย่าลืมที่จะคอมเมนต์บอกผมนะโอเคไปแล้วก็ผมบ๊ายบายจิตไปโอเคไปเร็วไปเร็ว ไปเร็วไปเร็ว